สถิติใหม่ของวีนานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก็คือวัดเขาสุวรรณคีรีนะครับ ตอนนี้เข้ามาพิชิตวัดเขาสุวรรณคีรี เขายังไม่เคยขึ้นสักรอบนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เนี่ยทุกรอบนะครับหลายรอบมาก บ่อยนะครับขึ้นบ่อยแต่เหนื่อยทุกครั้งนะครับ <laughs> มีบางทีมาวิ่งด้วย มาวิ่งขึ้นนี่ด้วยนะ แต่ก็เหนื่อยทุกรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ก็มี ทำเจดีย์นะครับพระพระมถพระปฐมเจดีย์ นะครับ ก็ตอนที่ทำพระปฐมเจดีย์ก็ตอน วันวางศิลาฤกษ์นะครับผมก็ได้มีโอกาสพอดีวิ่งขึ้นมาแหละวิ่งขึ้นมาบน ภูเขาพอดีนะครับ ก็มาเจอ อ่า พระนะครับท่านกำลัง เตรียมงานนะครับก็ได้ไปช่วยนะไปช่วยทำ ยกพวกบล็อกพวกอะไรนี่แหละนะครับในในการทำ อ่าวางศิลาฤกษ์วันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีของเรานะครับที่ขึ้นมาแล้วก็ได้ไปร่วมทำบุญด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ รู้สึกเร็วๆนี้จะมีงานนะครับ จะมีงานก็คือ อ่า น่าจะเป็นเป็นสร้างเจดีย์เพิ่มเติมแหละนะครับก็มี อ่าไปที่ โรงงานผมด้วยก็มีว่าขอให้ อ่าขอเชิญนะครับ แขกนะครับขอเชิญแขกขอเชิญ ญาติพี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระปฐมเจดีย์ นะครับตอนนี้ก็เดินมาเลยครึ่งทางแล้วนะครับเลยครึ่งทางแล้ว วีนาก็เริ่มจะ เหนื่อยๆแล้ววันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมคิดว่าน่าจะ สายแล้วตอนนี้ก็เที่ยงเนาะเรามาตอนเที่ยง จริงๆถ้าจะขึ้นวัดเขาควรจะขึ้นช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าหรือไม่งั้นก็เย็นๆแดดไม่ค่อยร้อนตอนนี้ขึ้นตอนเที่ยงเลยนะ ท้าทายมากนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงไปเจอ เราไปดูข้างบนกันนะครับก็จะมีพระนอนข้างบน พระนอนองค์ใหญ่แล้วก็จะมีพระปฐมเจดีย์ที่กำลังสร้างอยู่เดี๋ยวไปชมข้างบนกันครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะข้างบน ชั้นบนสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูพื้นที่ในการก่อสร้าง พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่นะครับ ก็จุดนั้นนะครับคือพื้นที่ตรงนี้ห้ามเข้านะอันตราย ตรงจุดนั้นนะตรงจุดแมคโครอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับจะสร้างเป็นพระปฐมเจดีย์ตรงจุดนี้เลย นะครับ
เย่
แต่กำหนดการแล้วเสร็จเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเสร็จเมื่อไหร่ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญ นะครับก็มาที่วัดเขาสุวรรณคีรีได้นะครับ ก็ต้องเลาะไปนะครับเพราะตรงนี้ เดินไปไม่ได้พระนอนอยู่ตรงนู้นนะครับเราต้องเดินตามเส้นทางนี้ไปก่อน เพราะพระองค์นอนอยู่ข้างบน ตอนนี้เราก็มาถึงพระนอนองค์ใหญ่นะฮะตอนนี้ ข้างบนนะครับ นี่นะฮะ องค์ใหญ่มากนะครับ ถ้ามองจากข้างล่างมาก็จะเห็น เป็นศาลา นะครับอยู่บนเขาเลยนะครับ แต่จะมองไม่เห็นพระนอนนะครับเพราะว่า ท่านนอนหันหลังให้ นะครับ นี่เลย ถ้าใครยังไม่เคยขึ้นมาก็มีโอกาสนะครับ เดินขึ้นมาได้นะครับ ประมาณห้าร้อยกว่าขั้นได้ ประมาณห้าร้อยไหม ประมาณห้าร้อยขั้น
แต่ละครั้ง
ตอนนี้ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนไว้บูชานะครับ
หกร้อยสามสิบหก
หกร้อยสามสิบหกหรอ มีแนวว่าหกร้อยสามสิบหก นี่นะครับ
ไม่ใช่ระฆัง
อ๋อละครับ หลบทางหลวงพี่ หลวงพี่เตรียมการเองนะครับ ดอกไม้
ไป
มีองค์ใหญ่มากนะครับองค์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไป กราบไหว้นะครับใช่ ใส่ไปเลยจ้ะ สาธุ นี่นะครับองค์พระนอนนะท่านผู้ชม ถ้าจะถ่ายได้หมดต้องใช้เลนส์วายเท่านั้นนะครับ สำหรับถ่ายภาพท่านนะครับเพราะว่า ยาวจริงๆนะครับ ยาวมากตรงนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับ กราบไหว้สักการะนะครับตรงนี้ เป็นจุดธูปเทียนไหว้นะครับเพื่อบูชาเพื่อขอพรนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะเป็น กุฏิปฏิบัติธรรมนะครับ ของทางวัดก็มีการสร้างต่อเติมเพิ่มขึ้นเยอะนะครับตั้งแต่ที่ผมไม่ได้มา ก็นานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับสำหรับใครที่มาบ่อยแล้วก็น่าจะ คุ้นเคยดีนะครับ ผมก็ถือว่ามาบ่อยเหมือนกันเมื่อก่อนบ่อยมากนะครับก็เคยมาทำ กิจกรรมบนนี้นะครับบ่อยก็คือเป็นกิจกรรมเมื่อก่อนเป็นกิจกรรมวัดสร้างสุขนะครับของทางบริษัทนี่แหละ นะครับแต่ตั้งแต่ผู้บริหารคนเก่าออกไปก็ไม่มีกิจกรรมนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้ค่อยขึ้นมานะครับเมื่อก่อนมาบ่อยบ่อยมากสำหรับวันนี้นะครับก็ใกล้ๆกับโรงงานใกล้นิคมของเราเอง นะครับ โอเคถามความรู้สึกของบีนาหนะครับเป็นไงครับ
รู้สึกไง
ไม่เหนื่อยแค่นั้นนะ <laughs> ไหวไหวใช่ไหม ยังไหวอยู่นะครับเพิ่งฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้นะครับ
พอดีไปขอพรมาค่ะ
อ๋อขอหวยเด
ถ้าสมสมดังที่ขอจะขึ้นมาใหม่ค่ะ
อืมแน่นอน ขอไว้กี่ล้านน่ะ
ขอไว้หลายข้อ
<laughs> ขอไว้หลายก็จัด
ข้อไหนข้อหนึ่งเนี่ยมันต้องได้
หลวงพ่อลืมหมดเลยขอไป
นี่ตั้งใจขึ้นเลยนะหลวงพ่อปกติหนูไม่ขึ้นนะเนี่ยหนูตั้งใจมาขอพร
เออ แต่แต่เราขอที่นี่พี่ว่าน่าจะได้เร็วกว่าพระธาตุวายโยอยู่เพราะว่าน่าจะไม่เยอะ
ใช
<laughs> คิว่ คิวน่าจะไม่เยอะ วัดพระธาตุวายโยน่าจะคิวเยอะกว่าจะถึงคิวเรา <laughs> อ่าโอเคครับทริปเล็กๆนะครับสำหรับวัด เขาสุวรรณคีรีก็ประมาณนี้นะครับข้างบนก็ ยัง
ตั้งใจไปเลย
ไม่ยังไม่มีความความคืบหน้าก็ยังไม่เท่าไหร่นะนี่ก็มีการทำ อ่าไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ภายในวัดก็จะมีร้านค้าให้นะครับมีร้านค้าให้อยู่ แล้วก็จะมีร้านค้าสำหรับ อ่า เขาเรียกอะไรบูชาพระนะครับตรงนี้ก็มีน้ำเครื่องดื่มมีร้านเครื่องดื่มให้
มีกาแฟไหมน้อง
ก็ประมาณนี้